ชีวิตสอนอะไรเรามากมาย และบทเรียนจากชีวิตทำให้เราเติบโตในความคิด นี่แหละ วิชาชีวิต เดินออกจากบ้านแบกความหวังไว้เต็มบ่า มุ่งหน้าทำสิ่งที่ใจปรารถนา วิชาความรู้ที่ติดตัวมาเก็บไว้รักษาป้องกันตัวเอง วันนี้จะลองเรียนวิชาเล่มใหม่ วิชาที่ใครต่อใครก็ต้องเรียน วิชาที่ใช้ใจและแรงศรัทธาเขียนมาเป็นวิชาที่ไม่ได้อยู่ในตำราเรียน โย โย ไม่มีอาจารย์คนใดสอนมา วิชานี่แหละคือวิชาชีวิต วิชาที่เราต้องเอาตัวรอดจากความคิด คอยเตือนตัวเองว่ามึงอย่าทำผิด ชีวิตมันไม่สวยงามอย่างที่คิด เหมือนที่เขียนคำผิด และเอาลิปสติกมาลบได้ ไม่มีทางลัดนำพาสู่สำเร็จ ก่อนที่มึงจะตายควรทำทุกอย่างให้เสร็จ บางทีพริกมันไม่ได้เผ็ดทุกเม็ด เพราะว่าเขานั้นเรียกว่ามันเป็นพริกหยวก บางทีคนเราก็ต้องเอาตัวรอดจากคนรอบข้างที่ไม่ค่อยจะหวังดี เพราะเราต้องกลายเป็นผู้ร้ายทันที บางครั้งทำดียังไม่เคยได้ดี เพราะว่าของฟรีมันไม่มีอยู่ในโลก เหมือนจะขึ้นรถเมล์มันก็จ้องจะคอยโบก ถ้ามัวชะโงกรถก็ผ่านไป ตอนจบชีวิตไม่เหมือนละครที่เขาติดที่เขาชอบดูตอนหลังข่าวทุกอาทิตย์ หากวันใดไม่ได้ดูคงหลับไม่สนิทกระวนกระวายปั่นป่วนในความคิด เพราะชีวิตมันต้องมีล้มลุกคลุกคลานจงฟังคำเตือนคำสอนของพ่อแม่อย่าไปเป็นคนเกเรเป็นคนอันธพาลเกะกะระรานสร้างปัญหาให้สังคม เพราะชีวิตมันแสนสั้นจงรีบทำความดีก่อนที่มันจะสายไป